Op de foto.
สวัสดีครับบอย
Want ik uh,
ดีขึ้นหรือยังลูก
Milo.
ดีขึ้นแล้ว หนูลงมาทำอะไร มาเช็คงานพรุ่งนี้
Mm-mm.
อือฮะ
Mm-mm.
พรุ่งนี้มีสอบ
French fry.
<laughs> ไฟไฟ <laughs> มาเช็คงานพรุ่งนี้วันจันทร์นะคะก็จะมีวันดีซะหนูมีสอบอะไรนะ
Je moet gewoon praten.
อืม
Mondeling.
ภาษาอะไร
Frans.
กับ
Mai Thai. Mai Thai Thai.
ไอ้เนี่ยฟรันกับอะไร
En ja, gewoon Frans.
มาเอาแต่อืม
En maatschappij, MAVO.
เกี่ยวกับอาหารนะปอเอตอืมเกี่ยวกับอาหาร
Ja, we hebben ook maatschappij.
ลงมามีแรงอาบน้ำอาบท่าสดชื่น ชงนมร้อนให้กินหน่อยนะคะ
Hm?
อือหือนี่โอเคแล้วไม่ไข้แล้ว วันนี้ไม่อ้วกไม่ท้องเสียเนาะ
Oké, buikpijn, ja.
อืมยังท้องเป็นไอ้นั่นอยู่เขาเรียกอะไรนะ
Ik heb wel buikpijn.
โอเคกินทีละน้อยค่อยๆกินโอเค
Ik voel me dat ik exploderend diarree heb.
อ่า นก
Nee, ik voel dat ik exploderend diarree heb.
อ่าอ่าอย่า
Kaboom diarree.
อ่าเหมือนกับความรู้สึกเหมือนจะเข้าห้องน้ำ
Dat is, dat is gewoon dat diarree gewoon echt pijn doet.
อย่า
Dat, dat voel ik nu op mijn kont.
อืมอืม <laughs> ก็บอกเออท้องเสียแสบก้น
Maar, maar gisteren dat ik diarree had deze morgens, hè.
อย่ามามารู้ รู้
Ik, dat was, ik had per ongeluk dat een beetje in mijn, in mijn onderbroek gedaan.
อ่ะแล้วเปลี่ยนเกงหรือยัง
Ik, ja, ja toch? Vandaag?
อ๋ออืมอ่ะเมื่อวานไม่ได้เปลี่ยนเหรออยู่ๆกางเกงในเปื้อน
Nee. Want als ik het gedaan heb, zal ik het wel doen.
โอ้ยแล้วก็บอกว่าท้องเสียวิ่งไม่ทันอือหือเปลี่ยนกางเกงใน นะ
Ja, maar moet ik niet twee keer mijn onderbroek wisselen. Voor, door de kak en dan nog eens vandaag.
อ่า โอ้เมื่อวานก็บอกสองครั้งเปลี่ยนกางเกง <laughs> โอเคดีแล้วลูกหายแล้วโอเคมามามาตัดเล็บให้มาลูกมาหน้านี่
Is niet zo lang.
อย่าคณิบให้ไหม อื ม
Is niet zo lang.
เนี่ย
Ja, zo.
อืมเล็บยาวแล้วนะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ได้ไงยาวแล้วลูกนี่อืมกำลังน้อยลงมาแล้วครับผมกินอะไรวันเนี้ย
Moet ik het afbijten? French fry.
อ่ะมาม่าว่ากินไม่ได้แล้วมันจะอ้วกเปล่า
Als ik de olie drink, ja.
อืมพูดไทยดิกินข้าวเนาะมาต้มข้าวต้มให้กินเนาะต้มข้าวต้มและซุป
Nee.
<laughs> กินข้าวต้มมี แฮง
Dat is zo...
ใส่เกลือ
Uh,
<laughs> เอาไหมข้าวต้มใส่เกลือ ไหม
dat is alsof die oranje, oranje water van Thai bij Thailand. Weet je nog?
อ่า
Like ziek was in Thailand, die oranje water.
อ๋อ น้ำเกลือ อย่าอย่าอัน นั้นน้ำเกลือ
Dat is alsof dat, maar met kleine rijststukjes erbij.
โอ้ ย โอ้ยรสชาติสมาร์กเหมือนน้ำเกลือที่ว่ากินบ้านเราเลยว่าฉันอันนั้นเขาไม่ใช่เรียกน้ำเกลือเกลือแร่อย่าเกลือแร่อือหืออย่า
Nee. Maar rijst,
<laughs> อืม
man, met echt een soep, mama.
อ่าใส่ หมู
Rijst met echt een soep zou beter. Nee, maar ik zijn moe.
สมาร์ท
Gewoon soep. Alleen soep. Geen water, gewoon soep.
ไม่มี water แล้วมันจะมีซุปได้ไง
Ik bedoel, we hebben, we hebben noedelsoep.
อย่าให้มี smaak
Bijvoorbeeld, ja, bijvoorbeeld de smaak van noedelsoep met de rijst.
อย่าอ่า
Niet gewoon water.
เกลือ <laughs> โอเคอ่ะต้มใส่เกลือเนาะ
Dan moet je gewoon wa- warme water, voilà,
อื
soep.
มแล้วก็ใส่เกลือเนาะมันก็อย่างนั้นแหละ เออ
Denk je dat dat soep is, mama? Warm water.
ดูบท
Mama, je hebt net gezegd dat dit... Je doet één bord rijst in een bord.
หนูมามาต้มแล้ว
Jij doet warme water, voilà, je hebt soep.
มามาต้มแล้วแล้วมันแห้งมาก็เลยเติมน้ำร้อนลงไปอีกโอ้ยข้าวต้มเกลือออกเอ้ยบ่แซ่บประสัน
Oké.
<laughs> ขากลายเดี๋ยวฟังเอา <laughs>